สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว YouTube มื้อนี้สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่องของการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูง ไทย ลาว จีนเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้สิพาไปนั่งรถไฟเบิ่งตั้งแต่อยู่ในเมืองเลยเด้อค่ะ ตั้งแต่อยู่นครราชสีมาเนาะค่ะ แล้วเฮาก็สิไปลงสีคิ้วเนาะค่ะ คลิปนี้น่ะสิพานั่งรถไฟเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบเลยเด้อค่ะ แต่ว่าตอนออกจากเมืองน่ะเพิ่นก็มีการปรับหน้าดินอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ในโตจังหวัดนครราชสีมานั่นล่ะ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งกันตั้งแต่ต้นทางนครราชสีมาเนาะค่ะ นี่เนาะ พานั่งรถไฟเด้อค่ะพี่น้อง เฮาก็เริ่มต้นจากหน้าตะวันแดงเนาะค่ะ บ่หนึ่งนี่หน้าตะวันแดงเนาะ พอเลยออกจากในเมืองมาจักหน่อยเนาะค่ะนี่ เพิ่นก็สิมีการปรับหน้าดินไว้จั่งซี้แล้วเนาะค่ะ บางช่วง บางหม่อง บางจุดเนาะค่ะ ที่บ่แม่นหม่องหนองน้ำอะเนาะ ที่มันเป็นทางโคกๆแบบนี้น่ะ เพิ่นปรับหน้าดินเบิดแล้วเด้อพี่น้อง ปรับหน้าดินเพื่อที่สิเตรียมทางเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงมาฮอดโตจังหวัดนี่ล่ะค่ะ ถ้าเป็นหม่องที่เป็นหนองน้ำนะ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดดอกเด้อค่ะ เพิ่นเฮ็ดแต่หม่องที่ว่าเป็นโคกๆแบบนี้นั่นเนาะ สังเกตเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดมาตลอดแนวเลยเด้อค่ะเนี่ย ทุกหม่องต้องมาบรรจบกันเนาะค่ะ เพราะว่าทางรถไฟก็ มันก็ต้องยาวเหยียดไปฮอดประเทศจีนเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเพิ่นก็พยายามเฮ็ดทุกหม่องนั่นล่ะค่ะ ช่วงนี้สิอยู่ในช่วงของตำบลโคกกวดเด้อค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เนาะค่ะ ก็สิเห็นบางหม่องบางจุดก็สิมีแมคโครเด้อค่ะ เพิ่นก็เริ่มทยอยมาปรับหน้าดิน เฮ็ดหน้าดินเนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดมาได้ยาวอีหลีเด้อค่ะ ฮอดโตจังหวัดแล้วเนาะ แต่ก็มีบางหม่องเด้อค่ะที่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดคือที่บอกนั่นล่ะค่ะ ก็คือหม่องที่เป็นหนองน้ำหม่องที่เป็นป่ารกๆแหน่จั่งซี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ โคกวดค่ะ เฮาก็ออกจากโคกวดแล้วเนาะค่ะ เฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เพราะว่าจากตำบลโคกวดไปตำบลกุดจิกนี่เนาะค่ะ เพิ่นก็ปรับหน้าดินตลอดแนวทางคือกันเด้อค่ะ นี่เนาะ สิเห็นแมคโครเป็นระยะระยะเด้อค่ะ ออกจากตำบลโคกวดแล้วก็สิเข้าสู่ตำบลกุดจิกเนาะค่ะ ช่วงระยะทางที่เพิ่นเฮ็ดทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงไทยลาวจีนนี่เนาะค่ะ ช่วงอำเภอสูงเนินไปอำเภอสีคิ้วนี่เนาะก็สิประมาณ11กิโลเมตรเนาะ แล้วก็ช่วงที่ยกระดับนะ เฉพาะยกระดับนะเนาะค่ะ ประมาณ4กิโลเมตรกว่าๆเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาสิได้เห็นหม่องที่เพิ่นว่า11กิโลเมตรนะเริ่มต้นจากวังใดเนาะค่ะ แล้วก็4กิโลเมตรกว่าๆนี่เริ่มต้นจากวันใด เริ่มต้นจากหม่องใดเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทีละหม่องเนาะช่วงนี้อยู่ในช่วงของตำบลกุดจิกแล้วเด้อค่ะนี่ เข้าเขตตำบลกุดจิกแล้วเนาะ ตั้งแต่ช่วงตำบลกุดจิกไปนี่ มอเตอร์ไซค์ขี่ได้เด้อค่ะ เพิ่นปรับหน้าดินให้เรียบร้อยทุกอย่างเด้อค่ะ เดี๋ยวเลยกุดจิกไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะก็สิเห็นหม่องที่เพิ่นเฮ็ดนะที่ว่าเริ่มต้นจาก11กิโลเมตรน่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวให้เลยกุดจิกไปจักหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเห็นเนาะ อันนี้กุดจิกเนาะค่ะ เพิ่นปรับหน้าดินตลอดแนวทางแล้วเด้อค่ะ ช่วงกุดจิกนี่เนาะ ก็สิเห็นกองอิฐ กองดิน กองทรายแบบนี้เนาะค่ะ เพิ่นเริ่มเฮ็ดมาใกล้สิฮอดตลาดกุดจิกแล้วเด้อค่ะ กองอิฐ กองปูน กองทรายบ่อนหนึ่งนี่ สิฮอดตลาดกุดจิกแล้วเด้อ นี่เลยกุดจิกขึ้นมาเนาะค่ะ ก็สิเห็นหม่องที่ว่าเริ่มต้นจาก 11 กิโลเมตรน่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันเนาะ สิสังเกตเบิ่งท้องนาเนาะค่ะ บ่ว่าสิหน้าใดเนาะ คนอำเภอสูงเนินเนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดนาปังเนาะ ก็สิบ่มีหน้าแล้งเด้อค่ะ สำหรับคนอยู่อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดนาปังกันเนาะ ปีหนึ่งเฮ็ดอยู่สองเทื่อสามเทื่อ เพราะฉะนั้นสิมาเที่ยว นครราชสีมายามใดนี่ สิบ่ค่อยเห็นหน้าแล้งพอปานใดดอกเด้อ ถ้าเป็นแถวนี้เนาะ เพิ่นสิเฮ็ดนาอยู่เบิดปีเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็สิให้ความเขียวสะอาดตาเย็นตาเนาะค่ะ นั่นเนาะ ที่เห็นอยู่นั่นเนาะ เป็นนาปังเด้อค่ะ ใกล้สิฮอดหม่องที่ว่าเริ่มต้น 11 กิโลเมตรน่ะเนาะค่ะ ใกล้สิฮอดแล้วเด้อค่ะ อีกจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวสิบอกเนาะค่ะพี่น้องว่าเพิ่นเริ่มต้นนับจากหว่างใดเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ แถวนี้ล่ะ ที่เพิ่นเริ่มต้นนับ 11 กิโลเมตรนะคะเนาะค่ะ เนี่ย เริ่มต้นจากหว่างนี้เนาะ แล้วก็ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เลยเด้อค่ะ การเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงอยู่ในเขตอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานี่เนาะค่ะ ก็สิเป็นสองช่วงเนาะ ช่วงหนึ่งก็เป็นทางดินเนาะค่ะ ก็คือวางทางวิ่งรถไฟนี่บนพื้นดินเนาะ แล้วก็อีกหม่องหนึ่งก็คือหม่องยกระดับเนาะค่ะ หม่องยกระดับน่ะสิ 4 กิโลเมตรกว่าๆ แล้วก็หม่องทางดินนี่ 11 กิโลเมตรเนาะ ซึ่ง 11 กิโลเมตรนี่เริ่มนับจากหม่องที่บอกนั่นล่ะค่ะ แล้วก็มาเรื่อยๆ นี่ล่ะ เบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ สิถึงหม่องยกระดับแล้วเนาะค่ะ ยกระดับทางวิ่งเนาะค่ะ นี่เนาะ ฮอดแล้วเนาะค่ะ หม่องนี้ล่ะค่ะ ที่ว่าเริ่มต้น 4 กิโลเมตรนี่ เขาสิเริ่มจากหม่องนี้เนาะค่ะ แล้วก็ยกไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ นี่เนาะ ที่เห็นอยู่นี่เนาะ ช่วงนี้เป็นทางยกระดับเนาะค่ะ ก็สิเห็นเป็นตอม่อเนาะค่ะนี่ ค่อยๆ สูงขึ้น สูงขึ้นเนาะ ตอม่อ บางอันก็แล้วแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าบางอันก็ยังบ่แล้วดีเนาะค่ะ นี่เนาะ ที่เห็นน่ะ เพิ่นก็ค่อยๆ เฮ็ดกันอยู่เนาะค่ะ เร่งมือเร่งคืนอยู่คือกัน เพราะว่าสังเกตเบิ่งวันอาทิตย์เพิ่นก็บ่ได้หยุดเด้อค่ะ เพิ่นก็มีการเฮ็ดกันต่อไปเรื่อยๆ เนาะ เพิ่นก็คงจะเปลี่ยนกันหยุดน่ะเนาะ ด้วยพนักงานก็ต้องเปลี่ยนกันหยุดเนาะค่ะ แต่ว่าเท่าที่เห็นนี่ หมู่เพิ่นเฮ็ดงานกันแบบวันอาทิตย์เพิ่นก็บ่ได้หยุดเนาะค่ะ เสาร์อาทิตย์เพิ่นก็บ่ได้หยุด คือหมู่เฮาเฮ็ดงานนี่เนาะ เฮาเฮ็ดงานเฮาก็ยังว่าหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ แต่ว่าด้วยพนักงานของเพิ่นนี่ เพิ่นต้องเปลี่ยนกันหยุดเนาะ บางคนก็ไปเปลี่ยนหยุดวันจันทร์วันอังคารก็ว่าไปเนาะ แต่ว่าทุกวันน่ะต้องมีคนออกมาเฮ็ดงานเนาะค่ะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงเขตอำเภอสูงเนินแล้วเด้อค่ะนี่เนาะ ช่วงยกระดับนี้สิอยู่ในเขตของอำเภอสูงเนินเนาะค่ะ ถึงหน้า ว่าที่การอำเภอสูงเนินแล้วเด้อค่ะ อีกหน่อยกะ สิถึงสถานีรถไฟสูงเนินเนาะค่ะ พอไปถึงสถานีรถไฟสูงเนินแล้วกะ เพิ่นก็ต้องจอด ให้ผู้โดยสารลงก่อนเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็จั่งค่อยสิไปต่อเนาะค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยรถไฟก็ สิจอดหน้าสถานีแล้วเด้อค่ะ ถึงแล้วเนาะค่ะ สถานีรถไฟสูงเนินเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ทั้งข้างหน้าแล้วก็ทั้งข้างหลังเนาะ เดี๋ยวสิหมุนกล้องให้เบิ่งข้างหลังนำเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ เส้นทางที่เฮาผ่านมาบัดหนึ่งนี่เนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหน้าสถานีรถไฟ นี่คือด้านหน้าสถานีรถไฟสูงเนินเนาะค่ะ กะสิเป็นรูปแบบนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็จัดโซนจัดสวนหย่อม ก็ได้น่ารักไปอีกแบบเนาะค่ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเนาะรถไฟก็สิออกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิ ไปเบิ่ง เพิ่นเฮ็ด ทางรถไฟ ความเร็วสูงกันเนาะอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะ นี่เนาะ เฮามาเบิ่งฝั่งนี้กันต่อเลยเนาะค่ะ เพราะว่ามันยังอีกยาวไกลอยู่เนาะค่ะสำหรับ ระยะทาง4กิโลเมตรที่เว้าถึงนี่เนาะ ช่วงยกระดับนี่เนาะค่ะ4กิโลเมตรกว่าๆนี่คือช่วงยกระดับนี่เนาะค่ะ ก็สิเห็นเสา ทางรถไฟตั้งไว้จั่งซี้แหละเนาะค่ะก็ยังบ่แล้วเนาะ เฮากำลังมุ่งหน้าไปอำเภอสีคิ้วเด้อค่ะ นี่เนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงเสาที่สูงมากๆเลยเด้อค่ะ แล้วก็สิค่อยแบบต่ำลงต่ำลงเนาะ ตอม่อฝั่งนี้ยังบ่แล้วเลยเนาะค่ะนั่นเนาะ ยังบ่พ้นพื้นดินก็มีเนาะ บางเสาก็แล้วแล้วเนาะค่ะนี่ ก็สิใกล้หม่องวางทางวิ่งอีกหม่องหนึ่งแล้วเด้อค่ะ ก็คือหม่องสิ้นสุด 4 กิโลเมตรน่ะเนาะค่ะ หม่องยกระดับน่ะเนาะ ที่ว่า 4 กิโลเมตรกว่าๆนี่เนาะ ก็สิสิ้นสุดอยู่หว่างนี้นี่เด้อค่ะนี่เนาะ หม่องคานเหลืองๆนี่ล่ะ หม่องเพิ่นยกระดับนี่ล่ะ ตั้งแต่ยกระดับฝั่งพุ้นมาฮอดฝั่งนี้เนาะค่ะ คือ 4 กิโลเมตรกว่าๆเนี่ยก็สิ้นสุดอยู่หว่างนี้เนาะค่ะ ต่อจากนี้ไปก็เป็นทางดินเนาะค่ะ ที่ว่า 11 กิโลเมตรนี่ก็สิยิงยาวมาเป็นทางดินแบบนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวมันสิไปสิ้นสุดหว่างใด เดี๋ยวเฮาก็สิได้ไปเห็นกันเนาะ ช่วงนี้สิอยู่ในช่วงของตำบลโคกสะอาดเนาะค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็สิเห็นหม่องที่ว่าเพิ่นเก็บเครื่องไม้เครื่องมือ เก็บอุปกรณ์ในการก่อสร้างทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงนี่เนาะ อยู่ตำบลโคกสะอาดเนาะค่ะ เพิ่นก็สิเก็บอุปกรณ์ไว้หั่นล่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิได้เห็นกันเนาะ นั่งรถไฟนี่ก็ม่วนไปอีกแบบเด้อค่ะ มีของกินอยู่ตลอดเวลา บ่ต้องกลัวอด มีน้ำ มีขนม มีไก่ มีข้าวเหนียวขายอยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะ นี่เนาะ ถึงแล้วเนาะค่ะ หม่องที่ว่าเพิ่นเก็บเครื่องไม้เครื่องมือเนาะค่ะ อยู่ตำบลโคกสะอาดเนาะ เพิ่นก็สิมาเก็บเครื่องไม้เครื่องมืออยู่นี่ล่ะ อุปกรณ์ทำก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงไทยจีนเนาะค่ะ เพิ่นสิมาเก็บไว้อยู่แถวนี้ล่ะ แถวโคกสะอาดนี่ล่ะเนาะ พอเลยโคกสะอาดขึ้นไปอีกจักหน่อยเนาะค่ะ ก็ใกล้สิสิ้นสุดหม่องระยะทางที่ว่า 11 กิโลเมตรเนาะ ก็ใกล้สิสิ้นสุดแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวไปอีกจักหน่อยก็สิเห็นกันเนาะ เบิ่งสภาพแล้วก็ยังอีกยาวไกลเนาะค่ะ ส่ำสิแล้วเนาะ ก็คงจะใช้เวลาอีกเป็นปีอยู่ดอกเนาะ ก็เดี๋ยวสิมาอัปเดตไปทีละสเต็ป ทีละสเต็ปเนาะ อัปเดตไปทีละน้อยๆ เนาะค่ะ สิพยายามมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแหน่แล้วเนาะค่ะ สำหรับการเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงไทย ลาว จีนเนาะค่ะ ก็สิสิ้นสุดแล้วเนาะค่ะ หม่องที่ว่า 11 กิโลเมตรเนาะค่ะ อีกจักหน่อยเนาะค่ะ ฮอดแล้วเนาะค่ะ สิ้นสุดระยะทาง 11 กิโลเมตรอยู่หว่างนี้เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้สิ้นสุดการก่อสร้างเด้อค่ะ เพิ่นก็ยังมีการปรับหน้าดินไปเรื่อยๆ จนฮอดอำเภอสีคิ้วเลยเด้อค่ะ นี่เนาะ คลิปนี้ก็พานั่งรถไฟเบิ่งตั้งแต่โตจังหวัดเลยเนาะค่ะ โตจังหวัดนครราชสีมา ก็แล้วก็มาลงสีคิ้วเนาะ พานั่งเบิ่งการก่อสร้างทางรถไฟเนาะค่ะ
ความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารนะครับ ของนายชาวเวรชามและข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารท่านอาจจะรับอันตรายได้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่มาให้กำลังใจกันเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ